ปาดเส้นไหม จุ่มน้ำปลาแดก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆจ้ะ ตำกุ้งสดรอบดึกจ้ะ กุ้งตัวน้อยๆจะบ่ได้ใหญ่ปานใด พอดีคำจ้ะ มีเส้นขนมจีนพร้อมจ้ะ มาจ้ะ เส้นขนมจีน เส้นเล็กเหนียวนุ่ม มื้อนี้บ่มีผักด้วยจ้ะ เน้นเส้น เน้นเส้นกระปุ้นเลยมื้อนี้ อืม อืม เหนียวหนึบหนับ ปาดเส้นไหม เลิศเลิศ จุ่มน้ำปลาแดก แซ่บเวอร์ กินผู้เดียวคือเก่าเช่นเคยจ้ะ นัว เส้นขนมจีนเลิศมาก เส้นเล็กๆ เหนียวนุ่ม อร่อย ซิวขึ้นพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.